เอานี่ซื้อหนิงหน่อง นี่ล่ะหนิงหน่องหนิงหน่องมีผู้เดียวเท่านั้นในประเทศไทยนี่ เท่าที่เห็นมาเด้นิ่ง โอ้ยก็เหลียวมาเบิ่งหลานจักหน่อยเนี่ยเป็นหยังเดียวเนี่ยมันรังเกียจเดียดฉันยังกระดอกกระเดือเดียวนี่ โอ้ยงวกก็งวกหน่อยโพดเหลือ
เพราะว่าบ่อยข่อยปากบ่อยข่อยเว้าให้อยู่ซื่อๆเขาว่าซั่น
ซื้อมันก็ซื้อโพด คือสั่งกันอพอลโลเว้ย นี่นะหนิงหน่องตัวแท้ตัวจริงต้องตาติบๆตาหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อระวังของเทียมเลียนแบบ
เอ้าเมื่อวานมันจะตกใจเสียมีอยู่ที่
ตาใหญ่ๆตาโตๆมาอ้างว่าเป็นหนิงหน่องอย่าหาเสือ
ตายแล้วกูบ่ได้พ้อกันเฮ็ดได้เนาะเนี่ย
<laughs> พ่อก็บอกคอยจงหนิงหน่องตัวแท้ก็ว่าแต่ตัว
เอามันว่าอ้างว่าเป็นตัวจริงกันนี่
เฮ้ยเบิ่งสังเกตตามันทีเหรอ
ที่
เอาตาวัดเบิ่งก็ได้วัดเบิ่งคันตาน้อยกว่านี่
ตาวัดมันเป็นในตาวัด
หมายก็ว่าเอาวัดกันเบิ่งวัดกันเบิ่งตาเจ้ากับตาเขานั่น
สิไปมั่วแทกตากันด้วยหัน
โอ้ยบักปึกเอ้ยจะมันกี่ไร่เถอะเนาะ
มันก็แล่นก่อนเลยต้องสิทัน
จะหาแต่แท้ยังเลี้ยวเบิ่งซื่อๆก็หูจักแล้ว
แหมหาว่าวัด มันสิบ่แตกคนเลยแต่ดอกวัดกันแห้ง
เป็นฝ่ายปะโลเว้ยนี่แหละอีหล่ะนี่หนิงหน่องโตจริงหนิงหน่องโตแท้หนิงหน่องโตเป็นโตดิบๆนี่แหละ
ตัวตักน้ำห้อนลวกหัวพ่อเจ้าเขาผู้เดียว
อย่าต่อควมไปตีล่ะ
พูดเด็ดใบหญ้าค่าแง่กับแม่น
เฮ้ยอดเศร้าเอาเนี่ย เอาไว้เอาซะ
นี่ ลุงใหญ่เด้อ
เอาไม่ลุง
เอาบ่
ว่าอย่าให้มันมาเว้ากันยังว่า โอ้ยเกิดมาว่านก็ว่าเจ้าของเป็นลุง
ให้เขาเว้าแน่เขาก็ดีใจนี่ล่ะ
เฮ้ยดีใจมาบ่ผิดบ่ถึงบ่ขึ้นละไอพี่น้อง
เขามาแสดงความยินดีนำเห็นลูกสาวคือพอเขาก็หายห่วง
มุเจ้าหายห่วงแต่ข่อยแห้งนับมือเป็นห่วง
มันสิไปเป็นห่วงเฮ็ดหยัง
ย้อนหลานข่อยกำลังเป็นสาวเป็นนาง
เป็นสาวก็สิเป็นอีหยัง
พออายุเต็ม18ก็ย่างเอา19พอ19เต็มก็ย่างเอา20
20นี่ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้ว
สิมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
เปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและจิตใจ
พอ21ท่านแหละเอาบ่อยู่เลย
โอ้โหนี่เปลี่ยนแปลงไปไงแล้วบัดที่นี่
พอ22เต็มหัวล้านได้พอบาดนี้ เป็นสาวผู้จบผู้งามดันมาหัวล้านผมยาวทักเปียสะบัดแต่ละบาดผมเกี่ยวข้อว่าเป็นแม่นจูกับบ่ปัน กล้ามเป็นมัดเป็นมัดเสียอิ่งกับบ่ใส่โบ้ยสักเสือเพ่นใส่หน้าเอิกข้างหลังอินซี่พยอง ยางพาบ้านกึ่งกล้ามไปซื้อผู้เบาแตกหนีเมื่อไหม ต้นมะพร้าวมือคำใจซื้อกับมาคูโพเลย
แห้งหลาย
จากแห้งไม่แห้งแล้วง่ายโพ่นออกจากกันแท้มือจกปวดฟาดเปะขึ้นโคกเลยไทยให้แต่หน้าง่วงคุ้ยยางซาอยู่ไทยออกก้อนหนึ่ง คุ้ยมันยำยายำเฟี้ยงยากเลยจับยัดกับปากจับข้างง่วคุ้ยฟาดกัน
แห้งแท้
ย่ำเขาคอกจับคอกจุ่มโยนเขาโยนเขาเลยตอกริมบ่ได้มือตอกยางแล้วโปมือบีบมือเขาก้าวบ่
โอ้
ตักน้ำว่ามันป๊อปไอ
ผู้ล่ะ
มันกามหลาย
โอ้
เลื่อยใหม่มันบ่จำเป็นต้องได้เลื่อยได้เลื่อยแปลแล้วนั่งสี่เก้าสี่เก้า
ปลาหลอกบ่ จักตอกเลยวะ
จักตอก
โอ้ย
เอาอย่างมาบอกเนาะหาต้มมึงเอ้ย
กามเป็นมัด
ก็เกินไปหรอกเกินคนแล้วนั่น การ์ตูนเหรอเฮ็ดแนวนั่น ฮะ
เอามันอ้วนปานนั้นมันสิบ่ได้ผัวได้ลดความอ้วนแน่
ผู้บ่าวเขามาคนอ้วนติ
บ่แล้วเขาก็ย่านเว้ย
กินมะเกียท่านแล้ว
เอา
นั่น
พอกินมะเกียท่านแล้วลดความอ้วนก็ลดแห้งโพดแอล80เหลืออยู่12นิ้วบาด
น้ำหนักเด้
จังกระป๋อมนี่อยู่
ปิ้นไปเลย
ลมพัดซื่อๆก็บิดอยู่นะมึง เพราะเขาจังค่อนกองนี่ขากระจ้อยแขนกระจ้อยข้อกระจ้อยตัวกระจ้อย แต่ว่าหัวหังบ่จ้อย
เอา
โคโลอยู่หัว ยังรักษา ระดับได้อยู่
หยังล่ะ
ล้านระดับ
โอ้ย
โอ้ยหาต้มมึงเอ้ย
ถักผมเปียผูกโบสีแดง เจ็บปวด
โอ้เศร้าตายไปเลยนะเว้ย เอาใส่มาบอกเนี่ยมันเกินแล้วบอกของน่ะเกินแล้วบอก
คอยวาดว่าไป
วาดก็วาดพวดวาดเหลือ โอ้ยเป็นห่วงหลานกูนึกว่าเป็นห่วงแนวอื่นแนวอื่น
ก็ห่วงมองนี่ละ
เป็นห่วงไอ้แค่หัวหลานวะนี่แม่
ไอ้กล้าว่าแค่แต่
บ่กล้าว่าจะไปใส่
ผู้ยิ่งหัวหลานมันมีหมองเบิ้ง
บ่มีบนเบิ่งเลยเว้ย
แล้วมันบ่มีดอกในโลกนี่ผู้หญิงหัวล้านนั่น
มันคือพอ
คือกับต่างคือดอกตาหิบ
ไก่ตีเอารู้มาก็เป็นไก่ตีไก่ง่วงเอารู้มาก็เป็นไก่ง่วงบ่มีดอกไก่ง่วงเอารู้มากับแก
นั่นมันเรื่องของไก่ คนมันเป็นไปบ่ได้
ข้ามันเป็นไปได้
บ่มีบ่มี
หาเป็นไปได้ขอเด้อ
เอายัง
เอามาล้อมพายบักจอยเก็บเงินคนนี่นะ
เออหาแต่เงินแจกมาเท่านั้นน่ะก็ได้
งวดรถงวดรถ
ค่างวดรถ
มึงจะลูกสาวกูน่ะบ่เป็นงวดรถอยู่หั่น
ได้เอาหมด
จะว่าโดนๆจังมาบ้านแปลกหูแปลกตาป่ะ
โอ้แปลกเว้ยแปลกแปลก
เล่นเลยเนาะ
เออบ่คือเก่าคือหลังเลยโอ้ตังเก่าหลายแต่ว่า
เจริญหลาย
เจริญขึ้นหลาย
บ้านเมืองบ่คือเก่า
บ่คือเก่าบ่คือเก่าเลยนี่
พอแต่คำมาแล้วมืดรถ
โอ้ยยังบ่อยากให้มันมาบอกกันยังวะ บักข้างเหย้าเอ้ยมึงคุ้มคนเห็นกับบ่อยู่เนาะเอาเป็นว่าตามที่บอกกันเนาะ
เออ
สิพาไอ้นางไปพักบ้านหลังสั่งไม้ของเอาหมดแล้วเนาะ
เอาสิพาลูกไปห้อยเสาอยู่จังได คนเลี้ยวเห็นไปว่าแห้งอีมนอีกละ
แห้งอีมนจะได้
แนวเสากับว่าท่านยกว่าท่านย่อกองไอ้เลยห้อยตรงโป้งอยู่จัง
แห้งอีมนเนี่ยเฮานี่แห้งอีมน
ไปห้อยเสาอยู่แล้ว
ที่หลังเว้ายังมัน เว้ย
เมียง
เปรียบอ้ายไปเปรียบใส่แห้งจะได้เยอะนี่
มันเปียง
โอ้ยของต่ำกระดอกเว้ย
ปาดที่ทั่วต่ำจะได้มันบินสูงเลยขี่ฟ้าไปนี่เลย
บินสูงอยู่แต่ว่ามันสัตว์สิต่ำ
สมัยสิว่ามันต่ำ
ต่ำตัวเหม็นกระดอก
ต่ำก็ตั้งหัวว่าแต่มันบินสูงอยู่ไหม
หายากเลย
โอ้ จะไปหาเปรียบเนี่ยไหนแม่บ้านนี่
บ่เปรียบจะได้สันเจ้าไปห้อยเสาให้ยังสัน
ง่อยเสาจะได้
เสาว่าท่านยกไปบุ๋ย
ง่อยเฮ็ดหยังกูบ่เข้าใจเลย
ห้อยทาไข่ตะเนาะ
ถ้าจะได้เอา
นั่งทาเอาเดี๋ยวเราก็มาแต่ตลาดดอก
ของสิอันซ่อนนี่พออยู่แล้ว
แน่
ไปบ่เห็นบ้านเห็นเฮือนกูก็เจอหนี้แล้วล่ะเว้ย
โอ้ยพาลูกเจิดลูกเสือนคนแห่งศีลคักบุ้ยแห่งอีมนมาแต่มาเจิด
โอ้ยบักบ่เข้าใจภาษาเอ้ย
ไม่หยัง
นี่มันเป็นภาษาเปรียบเปยภาษาอีสานคำว่าเจิดนี่
เจิดยัง
เคยได้ยินบ่ข้าจะได้บินมากขึ้นนกเจ้าข้าจะบ่ได้บินเจยเจิดหนี
เออ
เออ มันบ่มีแนวบินดอกแต่ว่ามันหนีมันของมันหนีโชคลาภมันหนีไปเขาว่าซั่น
เออ
นี่หมายความว่าบ่เห็นกูบ่ได้อยู่แล้วเว้ย
เออ
กูก็หนีเอาซื่อๆนี่แล้ว
อ๋อ
ที่ว่ามานี่บ้านนี่บ่ทันได้สร้างเลย
บ่
ว่ามาหาแตกยังซั่น
ซุมนี้ถามก่อนเขาเลยตอบเลย
พวกกินแมวอย่าวุ่นวายเด้อ
ที่คอยเว้าเดี๋ยวคอยเสียไปเจ้าไปพักบ้านหลังสร้างแล้ว
เออหลังสั่งแล้วดีดีดี
หลังใหญ่บ่เอา
บันไดขึ้นสามทางแหละ
โอ้
อันมีคนมาพักแน่บ่
เดี๋ยว
มี วาดมาคนหนึ่ง
มาแตาใส
จักว่าตกรถอยู่ทางโค้งคนบ่มีญาติว่าซั่น
เจ้าให้พักอยู่บ่ล่ะ
ให้พักอยู่
โอ้ได้บุญได้
เป็นสุขทางใจตัว
ได้บุญได้บุญเป็นสุขทางใจอีหลีแนวนี่ ที่ลุงมามื้อนี้ก็คือกันกับคนบ่มีญาติได้ว่าที่จริง
แม่นแล้วนี้จากบ้านโดนให้อายุเท่าใดแล้วเนี่ย
54ว่ะ
พุ่นมันสมควรมาตั้งแต่50เป็นต้น
พูดแล้ว
บืนบกบืนบากมาตั้ง4 ปีว่าโอ้ย
มันเกี่ยวหยังกับอายุ
อารมณ์เด้
อารมณ์
ฟังแต่ว่าผู้เฒ่าใจเบาเครียดง่ายใจดีท่อบอกไฟใจให้ท่อบอกตูม เขาเป็นอีกหน่อยโลกโฆษณาสายหนังเขาบ้านดีใจเพิ่นสิได้เบิ่งหนังบัดซุมือเบิ่งแน่ยันแต่เขาอวยจอมาเสือเฮียนเจ้าของตัว
แม่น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 ยอมรับ แม่นแม่น
เขาอยากให้ไปพักบนอากาศร่มรื่นเงียบสงบ
อากาศลมเงียบสงบดีแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ร่มรื่นอยู่ดอกต้นโพมันใหญ่นะ
ต้นโพต้นไม้นี่ดีมันเกิดประโยชน์ตัวอีหลีตัวละบ่ว่าต้นโพว่าต้นยูคาต้นหยังคือกันนั่นล่ะ เอ๊ะต้นไม้นี่เขาเอิ้นว่ามันเกิดหยังกัน
เกิดเฮ็ดตีนแหบ
ว่าบ่แม่นบ่แม่น
ฮะ
ฟอกอากาศออกซิเจนให้เราหายใจ
ฟอกอากาศออกซิเจนให้เราหายใจนี่ถูกต้องเลย
แต่ว่ากลางคืนคลายคาร์บอนไดออกไซด์
นี่คาร์บอนไดออกไซด์เดี๋ยวค่อยมากหลายดีดีแจ๋ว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 มากเลยนี่อันนี้
มักกับว่าไร
ให้นอนเทิงบ้านบ่ได้ล่ะ
นอนทั้งบ้านนี่ดีมากเลยดีดีดี
บ้านหลังไงบ่ได้เฮ็ดจังห้องอ้าย
ห้องเดียวเท่านั้น
ห้องเดียวแจ๋วมากแจ๋วแจ๋ว
มันจังบ่เปลืองแอร์เนาะ
แอร์ก็บ่ต้องติดดอก
อ้าวเจ้าบ่ติดแอร์มันก็เอากับฮ้อนกับอับเด้
เฮ็ดท่อระบายความร้อนกันเทิงๆหมด
โอ้ไม่ทอระบายผู้ใดออกแบบให้อ้าย
บักนอดบัดดำเจียงหมู่เดียวกันนี่ละ
โอ้โหแจ๋วเลยแจ๋วแจ๋ว
เฮ้ยคือมีท่อระบายวะ
ยัง
อันบ้านหลังที่ว่านี่อยู่ใกล้ๆกันบอกก็มองสิสั่งไม่บนเสากองไว้นี่
บ่อยู่คนละคุ้ม
อ๋อคนละคุ้ม
อยู่คุมใดอ้าย
คุ้มวัดพุ่น
ฮะ
คุ้มวัด
เออ
คุ้มวัดเนี่ยมันอยู่ในวัดหรืออยู่นอกวัด
ในวัด
เอาเจ้าคือไปปลูกเฮือนไว้ในวัด
กรรมการเขาจะลงความเห็นเด้
มีกรรมการพร้อม
ว่าเอาพุ่นละแปะๆอันน้ำไม่พุ่นละจะให้มันติดหัวอะไรแล้วมันยังเลาะยากเขาว่าท่าน
โอ้บอกตาตีไป
เอาเสียงส่วนมากเนาะ
เสียงส่วนมากเลย
โอ้มีเสียงส่วนมากพร้อม
เอาข้ายกบ่ขัดเด้
อ้าวกูหง
ยัง ไม่ยัง
ก็เดี๋ยวมันเม่นตัวนั่น
เจ้าคือหัวเมียน
โอ้ยกูสังเกตแต่ไหลขึ้นสามทางแล้ว
เสียอารมณ์
พี่หนิง ผมตกพี่หนิง
บ่มักนิสัยซุ่มนี่
ผมเจ้าตกไอ้ ผมเจ้าตก
เอา ก้มหาละบาดนี่เอา แม่นก้มหาหยังเนาะบาดนี่ เอาเกียร์พร้อมไว้บาดนี่เอา
เจ้าเคียหายังไง
เอาจ้อยว่าผมข่อยตกว่าซั่น
เอา
ภาคเหยียบยางไม่
เออ
มันมันตกลงพื้น
แล้วล่ะ
ตกแต่แสะอยู่รอตานั่นน่ะ
ส่งผมตกเข้ามาสันได้เย็นนี่
วันนี้ว่ะ
เออ
โอ้ย สายลูกลั่งเอ้ย
มันยังอะสายลาดยาง
มันบ่แม่นส่งผมตก
มันยังสนะ
ติ๊ก
คือว้าย โอ้ยเบิ่งปากผมละเตยออกปานติ๊กอีหลี
หาผ้ามามัดหัวบางเลยคือสิคืออยู่ในหนังศิลามณีตะกี้แต่ว่า
เจ้ากาวิน
พูดล่ะ มันบ่แม่นดอกติ๊กหยังมันสิตายหิบแท้
ติ๊กหนิงหน่อง
บ่มีดอกเขามีแต่ติ๊กซิโร่
นั่นเขานี่เล่าเว้ย
บ่ขึ้นขึ้นยังไงหมู่เพิ่น
อิจฉาเขา
บ่อิจฉาดอก
มันอยากได้คือเขา
บ่อยากได้ดอกแนวนี่
แต่เบิ่งเสียไหน
บ่ข่อยเอาลงแล้วบ่มีบนเบิ่งดอกถ้าเจ้ายังไปไกลได้ผมนั่น
ผมมันอยู่หัวนี่แล้วมันบ่ไปหอด8 ริ้วหรอก
มาเราขึ้นหั่นโอ้ย เอา เสียแท่งโพดอันนั้นมันยังบ่ขึ้นเบิ่ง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 สิหวีให้
หวีให้เพิ่นแน่อุปาดหวีแม่ โคตรพ่อโคตรแม่หวีมาแต่ทางไหนก็รอด เขียวว่าเป็นเขียวคาด
ยังบ่ทันแล้วเลย
เอายังมีอยู่บ่
ร้องเพลงจบปั๊บมือกีตาร์โดดมาหนาวิธีมาสโลกีตาร์อีกโอ้โหมือคีย์บอร์ดก็อุ้มมาสโล
สโล โง่สโลคีย์บอร์ดมือกลองก็หอบมาสโลเลย
หอบมันสิหอบมาไว้แล้วมันหลายหน่วยอ่ะ
บ่ได้บ่
มันก็นั่งตีอยู่หม่องเก่ามันน่ะนะโป๊ะถุงโป๊ะผู้เบิ่งสังหยาบหยาบจักดอกไม้จักพวงมาลัยเดไม่กันหอมแก้มกันเขาต้องกันโอ้ยจับมือซื่อๆก็ดีใจถอดเสียย้อนลงไปก็ยากกันให้ลองมึง
หยาบหยาบ เฮ้ยเพิ่นบ่เอาดอกของเจ้า7 มือแล้วบ่ซัก
บ่หาบอกเลยทุย
จักมือสั่น
12 มือ
ผู้ล่ะ ยากซ่าผู้ล้นห้องเพ่งก็ได้
ยัง เฮฟวี่
เฮฟวี่เฮฟวี่พูดผู้บ่เหือบ่แห้งแน่ห้องได้เครื่องเพ่งเท่านั้นเป็นลมล่ะ
ใจมักสยังเต้นบ่ได้ก็จับขั้นหัวตอดเงาคือกระป๋อมนี่เขาเรียก
สมัยข่อยเป็นเบาบ่ได้ห้องยากปานนี้ดอก
นั่งพระเพียบห้องเอาที
บ่น่ะเพ่งแท้เดิม
นั่งรถเข็น
รถเข็นน่ะไผวันตัว
คุกเข่า
คุกเข่ากราบพระ
เอา
โอ้ย ยืนใส่เสื้อนอกผูกเนคไทจังซี่แหล้วการแต่งกายสุภาพเป็นการให้เกียรติผู้เบิ่งยังว่าเอาอีหลีนี่แหล้ว
อ๋อ
นักเต้นก็บ่มีได้สมัยนั้นไฟก็บ่แจ้งปานนี้เอาอีหลี
เออ
อักขระฉันทลักษณ์ภาษาไทยของห้องนี่โอ้ยรักษาได้เป็นอย่างดี
อืม
เนื้อเรื่องเนื้อหานี่อารมณ์เพลงนี่โอ้ยผู้เบิ่งนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม
บางเทื่อคล้อยตามอารมณ์เพลงว่าเป็นอยู่เหตุการณ์เดียวกัน
อืม
โศกน้ำกันไห้น้ำกันก็มี
โคศกไปอยากเปิดเพลงเล็กก็ไปซื้อแผ่นเสียงมาเปิดเองแต่ก็ต้องยอมรับว่าเท่านี้เสียงดีมาตั้งแต่น้อยจนเท่านี้
อัน แม่น มันจะได้ก็ละเดียวนี่
เอามันก็จึงเปลี่ยนหน้าได้ไว้เถอะวะ
บ่ได้เปลี่ยนข่อยอยู่พี่คนละอัน
โอ้สองอันเลยบาดเนี่ย
เจ้าเฮ็ดแนวนี้ดอกเวลาซื่อๆอยู่โอ้แย่เว้ย
สองอันละบาทนี่ ห่วย เอาละเด้อบาทนี่
โอ้เสียเสียเสีย
เอาผู้ใหญ่บ้าน
เอาไว้โอ้เสียเสีย
สมาธิเสีย
เสียไร
ของใหม่ๆทั้งนั้นต้น
แม่น
ก็นี่ก็ฮอดสมพักเสียนก็มีกรดซองมีมดแกงสม
นมหมงม่วงสุก
มีหอมบักม่วงสุก
เออ
มันเอิกล่องหรือมันหลังล่องแล้วนี่
เออ
ใส่ละบาทเด้
บาดอีหยัง
มาบินละบาทประมาณติ
ต้มมึงเอ้ย
ผู้ใดละพัดต้มบักม่วงสุก
เป็นบ้าซะบ่
เป็นบ้าสมาสิมาใส่บินบาทสบาท
บ้าจะได้บวนพระไหม
สิอายเฮ็ดหยังล่ะเนี่ย
โอ้ยสิเป็นบ้าอะไร นี่เนี่ย
ว้าย บ่แม่นไผนี่ ผมอยู่ของมันนี่
มีอยู่มีอยู่โอ้ย
เสียดายอยู่
โอ้ยคนจะได้มาคือพระใช่วะ
เฮ้ยอาจจะเป็นบ้าเหมือนหมูพวกไร พระอยู่ไสเลย
คือนี่แล้ว
คือสนอก
เฮ้ยคือพระซื่อๆ
นั่นที่ล่ะ
คนมันคนเลยนี่เป็นน้ำเจ้านี่ละ
อย่ามาว่าข่อยเด้อเป็นน้ำเจ้าตัวจมแปดแปดมากเขาก็นึกว่าเป็นพระเขาก็เนี่ยมาใส่บาตร
มันบ่ได้เกี่ยวกันจมดอก
เอ้าบ่จมจังไดเหรอ
มันว่าข่อยเปลี่ยนหน้ามันว่ะ
เอาแล้วเจ้าได้เปลี่ยนบ่ล่ะ
ก็บ่ได้เปลี่ยนเลยเว้ย
บ่เปลี่ยนเขาสิว่า
เฮ้ยจากหัวมันแล้วมันว่าข่อยเป็นเจ้ามันว่าเจ้าเป็นข่อย
เนี่ยมาบ่บอกเขาเว้ย
เจ้านี่ก็โพดเรือดอก
โพดหยัง
เฮ้ยเห็นยังก็ขายหน้าหมูหน้าพวกน้ำพร้อม
จะไปขายเฮ็ดหยัง
บ่อายเขาบ่ล่ะ
อายไผ
ย่างเฮือนอยู่แต่หัวค่ำบุ่น
เอาหยังก็สิอายเบิ่งเนี่ย
เนาะ
เฮ้ยอยากออกมาแห้งแท้เดี๋ยวนี้ได้ยินเสียงพิณเนี่ยเขียนแหล่ออกมาโลด
เขามาตัวข่อยมักพิน
ก็หูอยู่มักกับเบิ่งบ่เบิ่งจับ
พินมรดกพ่อแม่เฮาเนาะ
นั่นตัว
กับบ่นรกสุคนนั่นล่ะฮะเจ้าของบ่เบิ่งเจ้าของเนี่ย
เบิ่งเฮ็ดหยัง
เฮ้ยหัวเหลี่ยมภาพอยู่นั่น
เอ้า
เดี๋ยวมึงผมน่ะบ่มีพ่อเซ็น อุ้ย
ตีตายแต่ผู้อื่น
มันจะของ
ไม่ยัง
บัดเจ้าของว่าสันว่ามันนางสั้นหัวเขาหัวบ่เด้อ
เออ
โอ้ยเห็นว่าเขาก็บ่ปานนี่หรอกเว้ย
แม่นบ่เหรอ
นั่น
โอ้ยเขาเคยปานนี่เขาผูกคอตายแล้ว
นี่ผู้พ่อตาย
โอ้ถึงงอนต่อแล้ว โอ้ยเบิ่งแนว
เครียดอีหยังตกลงกันบ่ได้ที่จังสิไปผูกข้อลมจมข้อตาย
เออ
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันใสๆมันได้อยู่วัดเดียวกันบ่แห้งแล้วล่ะ
คือแม่เอา
ยังอีกคะเนี่ย
ไผสิเป็นเจ้าอาวาสก็เป็นไปคือได้ผู้ใดแก่พรรษากว่ากันผู้นั้นเป็นเจ้าอาวาสนะ
เออ
แม้เวลาอยู่เฮาก็จะอยู่กุฏเดียวเกิดบ่พอใจกันบีบคอกันตายฆ่าพาเลี้ยงอายพ่อออกไปออก
บ่แม่น เออ
อยู่กันคนละกุฏหาเน้นอุปถาคนละองค์ทางที่ดีทางที่ถือใจนะแบ่งเครื่องหมู่บ้านบิณฑบาตไปคนละคุมคันยังหลงทีมกันทีมหนึงห่มเขียวทีมหนึงห่มเหลืองที่มันจังว่าหลงกัน
เออ
มันบ่แม่นพระ
เออมาพี่บ่แม่นพาเหลียวมาจะพูดมาคือๆอยู่วะ
มันคือพระซื่อๆ
ขอโทษนะ มันเจ้านี่บ่เนาะขี่มอเตอร์ไซค์บิณฑบาตอยู่บ่เท่านี่
อยู่ไสด้วยนี่
มอเตอร์ไซค์พาลมอยู่ข้อสะพานจังเห็นกางเกงยีนส่วนทั้งในมันเตรียมสิไปเที่ยวทั้งคืนตาเตยเอิ้นนะ
เออสิไปเที่ยววัดเสมียนนาลี
ว่าสิเป็นบ้าอะไร
มันจะเห็นนะนี่
มันจะไปวัดเสมียนนาลี
นี่เนี่ย เจ้านี่สำคัญแท้ๆจากบ้านมาสองมื้อลืมหมดทุกอย่าง
สำคัญตัว เขาบ่ได้ลืมเอามาอยู่บัตรประชาชน
ข่อยบัดว่าลืมบัตรประชาชน
ลืมหยังสั่น
ลืมลูกสาวข่อยที่
เอามีลูกสาวสมอง
โอ้มีแล้วเว้ย
หวัดดีครับพ่อเฒ่า
เอาหัวงอกก็มีห้าขวบมึงเอ้ย
ยังเบิ่งหาได้เป็นลูกเขย
เฮ้ยตะกี้สั่งยังอยู่จังบ่จากเสียง
บ่ฮู้ว่ามีลูกสาวนี่ล่ะ
โอ้ยเขาลงหนังสือพิมพ์
บ่ได้อ่าน
ออกกันวิทยุ
บ่ได้ฟัง
มีฮอดในโทรทัศน์
บ่ได้เบิ่ง
พัดลมตู้เย็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเครื่องบัดจอกบัดจีเซฟที่ขอกเซฟที่คาดไฟที่อ่อนหลอดน้อยบ่เปลืองไฟกันหลอดใหญ่เปลืองไฟบ่ต้องใส่เก็บไฟได้โดนตัวนั้นคือแบตเตอรี่ตุ้งทงลงทาไต่กบไต่เขียดหาปูหา
ยังอีกอ่ะ พองานนี่ติด
เครื่อง
ปลาตึก
เครื่องเลย
ก่อสร้างมีบ่
กองได้เนี่ย
เด้อบัดนี้
เครื่องก่อสร้างมักแนวไหนปูพื้นแบบไหนออกเข้ามาหน้าเกรดเอถึงแทรกก็ได้
คมนา เออ เออสุขภัณฑ์เด้
สู้กับซักโคกหรือนั่งย่อๆ
เอายังย่อก็ได้
เอาไม้ลำปอปั้นซะ
มีอยู่บ่
ประหยัดดี
เออ
ไม้ลำปอปั้นลูกทุ่งแท้บ้านเฮาน้ำแก่กันแท้แล้วธุระเข้า
เออ
โอ้
บ้านโลด
มีหอกแท้
เออ
สังเกตย่ำฝนตกมาไม้ลำปอมันฟูอยู่น้ำแก่กันแท้กุดจีหนีตายอาศัยไปลำปอกอดลำอ้อมลำอ้อมก็เห็นแต้นที่ทีเล็กตูนที่ซอยมันยังมาซอยเดียวยังไปรวบร่วมกุดจีมาขัวผสมกันครับตักแตนจับกิริตอยู่
โอ้ยมัน
น้ำเต็มกันแท้ล้นกันแท้ไม่ได้แห่ห้าวขึ้นมาจะวานดึงมาเต็มเผา
แสบขึ้นอย่างตัว โอ้โหมีแต่ปลาไอ้ต้อย
มีแต่กระปู
คือไหว
ข้าติทีมมาเสียดายข้าติบายกระยันหนีมือทุบแตกๆท่าบังลั่นไปใส่ปลาไหลเป้ยเต็มบัง
โอ้ยแม่นแนวโหดเนี่ย
เต็มบังพอรอ
<laughs> มีแต่ปลาไหลล้วนๆเลย
เท่ว่ามีแต่งูปลาตายของกันเรื่อยๆอยู่มันเข้าไปในหันใดยังไงวะ
เขาก้อนวะ
มันเข้าก้อนปลาไหล
บ่ได้กินเลย
น้ำคอนลงบาดเขาก็ไปขวดบวกต้องลองลงบาดเอาเงียบไปใส่ดักกบปุ้ยมากระดอกกระเดียดแนนพ่อรอไหม
โอ้ยกบเขาเลี้ยงซะละวะจังหลายปานนี้
เทออกมาล่างขี้ตมมาเบิ่งรักมีแต่ขี้ข้างข้าง
เอ้าบ่ได้กินอีก
โอ้ย
สมพรบ่เต้น
มันบ่มีแนวกินจักอย่างตัวก็บอกมานี่แม่
บ่แล้วบ่มีแต่แนวเบียร์หมดเลยมันจะได้กินไปซอนมันจังได้กินไหม
เออเอา
ส่วนในแมงดาน้อยมาแกงเท่าน้อยไม่สมมันกอดไม่สมหนีตายอ้อมๆแล้วแต่เล็กแต่เล็ก
เออ
แต่กินไม่กินแบบ
พอกินแรงอยู่
เนี่ยเดียวละวาดว่าแล้วว่า
มัน
มันบ่ได้หลายได้น้อย
เรื่องอะไรก็อะไร
เออ
แหน่น้อยเดียว
เออว่า
พูดมาย่ำสิแล้วเรื่อง
ไปใส่
หาแนวครับ ตื่มกันหน้าสั่นขึ้นโคกคุณ
ไปยังเนี่ย
หาเก็บผักเลยล่ะ
พักยังน่ะ
เก็บเห็ดเอาหมดเลยผักยังเอาหมดเลยดอกกระจอกกระเจียวหมดแล้วฟานปุ๊บปุ๊บนี่จะเอาหมด
ดอกกระเจียว จักรจันทร์เด้
นั่นแหละคือของแซ่บอีสาน
เห็ด
ได้หมดเห็ดแดงเห็ดแถดเห็ดท่าเห็ดนาเลนาขาวเห็ดนามุมนาเมาเห็ดตาไข่เห็ดนาโงกเอาหมดทุกอย่างทุกอย่าง
เออ เออโอ้ยสุดแนวเลย
ไล่หอดแง่
มันเรื่องอะไรก็เอ้ย
คุดแง่พ้นบอกจะมันมีเปียวที่มันแล่นออกเปียวน้ำคุบโดดหัวขมำของในปุ่มเล็บเมี่ยวเทียที่ออกบ้านอะไรกำข้อยังบ่ว่างอยู่
โอ้ได้พอดี
เสียมายัดเขาของมันเป็นข้องูซะถิ่มไว้มือ
บ่ไหว เออว่าได้กินอีก
โอ้ยว่าตา
เออ
ว่าจะได้อยู่ได้กินย่ำเขาเขียวบาดบ่อยใส่เบ็ดบาดเดียว
เออ ใส่เบ็ด
เบ็ดสิบหลังยามเมื่อคืน
เดี๋ยว
คือยามซาแต่
อะ
หลักยามของผู้อื่น
เอาเขาสิบ่เห็นบ่
ไว้
หมอดไฟอีกตัว
เออ
พอหมอดไฟแล้วก็ตีนเคี้ยน้ำมันแท่ไป
ไม่เห็นขี้ลายแต่ว่า
เคี้ยไป คันมันต่ำตีนก็แสดงว่าแม่นขั้นเบ็ดละห้าวขึ้นมาโหลดยามเบื้องขั้นไหนมันบ่มีปลาได้ก็หักข้อเบ็ดเขาถิ่ม
เออ เอาไว้
โอ้ย
มันเฮ็ดให้มันน้ำใจ
เออ
ถอดม่านเขากินก็ท่อกัน
ท่อกัน
ยาน้ำคันแท้หูดห่วงเขาข้อซาไปเรื่อย
ย่านหมู่ได้ดี
พูดทีมซื่อๆนี่นะ
ๆหูดถิ่มซื่อๆนี่แล้วย่านเขาได้ลื่นลักน้ำหน้าเขาท่อกัน
มันลูกผู้ใดมันคือสัวแต่ว่า
รักจังได
ลักน้ำหน้าเขาด่ามักจกทางคันแท้มันสอดมาเสร็จแล้วบาดนี้
พูดน่ะ
เออ
โอ้
ป่าขวัญอยู่ใส่เด็ดเต็งน้ำลงไปใส่ป่าขวัญเขาได้เลย
เออ
โอ้ย
เขาซุ่มไหนก็ฟอนห้องเลย
<laughs> ยังก็เหรอ
งานมันไปโจมของเขามาไว้ห้องหน้าเจ้าของพี่
เออเออเออโอ้ยอีสาหมู
เอาของเจ้าของ
เดี๋ยว
เออ
เขามากล้าไปไว้แท่นของเขา
เออดูเห็ดถนนเนาะ
โอ้ยดูก็ดูขยันก็ขยันตื่นมายังมาเศร้าลูกแต่เด็กเอาลูกหมูไปขายบาดนี้
โอ้ย
จักโต
ลูกหมู12ตัวแถมเข่งไม่ขาย200ผู้ใดก็ซื้อตัวเนาะ
เออ
แจ้งตามาเศร้ามาเบิ่งมีตั้งแต่ลูกหมาน้อยเต็ม
หวย
ไว้ไปต้ม
เบี้ยอยู่
มาดูหลาย
เขาที่นั่น
มันนั่งใส่อยู่บ้านพี่เลี้ยงเป็ดขุดขี่กระเดียนเลี้ยงเป็ดสับข้อเป็ดขาดกระท่อกัน
เออเอา
โอ้
ย่านพ่อดาจับลูกไก่มาแทนลูกเป็ดมันก็บอกเข้ากันแล้วลูกไก่กับลูกเป็ดฮบกันมาเบ้ย นั่งสารกระตาเฮ้ยสารกระตามันไงโพดกลายเป็นซุ่มบัดเดี๋ยวบ่กล้าเฮ็ดห่วง
โอ้ย
เดี๋ยวสั่งก็ต่อเอาสั่งก็ต่อเดี๋ยว
เออ
มันก็ลอกกันเดียแต่ว่าเฮ็ดเจ้าอยู่เจ้ากินผู้บ่อยากยังก็ตามใจเนี่ยผู้
อัน อะ
เออ
พ่อว่าหลาเอ้ยว่าจันหาเฮ็ดบุญเขาเขียบแต่แม่เฮ็ดเขาเขียบ
โอ้ย
เฮ็ดบุญ
มันดูบุญเขาจีดแม่
เออเขาเจ
เขาเขียบเอายังละพ่อเฮ็ดว่าจันมันก็บอกจักเนาะผู้พ่อก็ว่ามันสิยากจังหลาเอาหากมันได้ตัวแต่เอาหากกันจดหมานพะนะ
เออ
ไม่หยังเนาะหากจดหมาพะนะหาหากก็บ่ได้หาตดมาก็บ่ได้ขั้นสิบ่เฮ็ดว่าย่านบ่ท่านเขาเจ้าก็เอาตัวตอนมาเลยแล้ว
โอ้เครือต้นไม้ เอาของจริงเลย
เอาของแท้เลย
เอามาแต่ใส่
เอาแล้วลอกกวางไฟบุญละ ใส่ขันจี้บัดแหมผู้พ่อกินมาแต่
พ่อก็กินอยู่
แซ่บปะละ โอ้ยกินข้าวเกียบแล้วจังสี่อยากซุปบังมีเนี่ยประเด็นแลนเร็ว
พอ
ว่าจะพอเอ้ยหยังแลนโลด
เออแล่เลย
เข้าตลาดลิบไปซื้อมามาต้มเครื่องมือก็ยังมาเปื่อยอยู่
โอ้โห
เป็นหยังล่ะ
โอ
มันจะเปื่อยได้จังไร้มันโมเมนต์บังมีอ่ะ
เป็นหยังสั่น
มักทุเรียนบ่
โอ้ย
บอกให้ใจเย็นๆอย่าวู่อย่าว่าม
มันเฉียดมันสูน
โมโหนี่ผ้าโตตกต่ำเพิ่นว่า
โอ้ยตกให้มันตายโลกกะล่าตั้งเสือ
ต่ำบักปอบมึงบ่มันตัง ห่วย
โอ้ย
มันเป็นจังได๋ลองเว้าให้อ้ายฟังเบิ่งคักๆมันดูเอามันเป็นจังไดแรกๆมัน
เออ เอาว่าเบิ่ง
มันเป็นตะเคียดเถอะดิพี่
เออ
ผมถามมันว่าเฮ้ยตัวนี้มาแตะใสซ้ำนี้
ខ្មាត់មកពីខ្មែរមក ថាចា
นั่นมาแตะใสพิษแม่บ่
เออ
บ่คือซวยบ่เอา
ទេខ្មែរមានគួយមក
แม่มันก็คุย
ទេខ្មែរបានថាចង់ទេមកថាចា
โอ้ย
โอ้ยเข้าใจบ่ โอ้ยมัน
อย่าหลอกอย่าหลอกอย่าหลอก พ่อพ่อพ่อสักไผพ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อพ่อพี่พ่อ
มากินใส่บ้าง เขาด่าแม่เขาเล่นหนียังมาล็อกข้อกันไว้อยู่นี่แม่
เขาด่าเอาจอยจะไปวุ่นน้ำเขายังล่ะ
ก็แม่เอาจอยน้องพ่อข่อย
โอ้สมมติว่าพี่น้องตระกูลบึกเนาะ
โอ้ยเรื่องบ่เป็นเรื่องเนาะหาต้มซุย
จังเลยค่อยว่าเป็นเรื่อง
หุ้ย นี่ล่ะเขาว่าเรื่องคือหมอนั่นนะคอยฟังเดียวเรียบร้อยแล้วหมอนั่นบ่ดีบ่ดี
เขาด่าแม่ยังว่าเขาดีอยู่
เขาพอได้ด่าแม่ เอาจอยบ่เข้าใจภาษาเขา
ประเภทภาษานี่จับหางหูดมันเผางูสิงนะครับ
โอ้ยอาจจะเก่งหลายอาจจะเก่งหลาย
หัวหน้าภาพหอดอเมริกา4 ปีซ้อนกันที่ไปเครื่องเสียงไมหัดซื้อมาจากอเมริกา
อันนี้มันมิใช่ภาษาอเมริกา
มันเป็นภาษาอะไร
มันเป็นภาษาเขมร
ภาษา
หาต้มปอดมึง
รู้ได้ยังไงว่าเป็นภาษาเขมร
รู้สิ
เอา
ภาษาเขมรแน่นอน
แน่นบอก
เจ้าคือหูเอา
อีนี่เอา
เจ้ายังมาตัวข่อย
บ่ตัวบ่ตัวบ่ตัว
ลองว่าเบิ่งเจ้าหูได้ยังไง
หู ลูกสาวข่อยนะ
หมอนี่บ่
บ่
หมอนี่
คือลูกสาวข่อยนี่
เป็นเมียหมอนี่
เป็นเมียหมอ
ลูกสาวข่อยนี่
เรียนหนังสือนะกัน
ไอ้กูได้เว่าแน่แม่ล่ะ ห่วย คือลูกสาวข่อยนี่
เงื่อนติดกัน
โอ้ย ถอย ห่วย ลูกสาวข่อยนี่
คนละกลุ่ม
เอ๊ะเข้ามาให้ถอยก็หมายความว่าบ่ให้เว้าเสียงมันเข้าไม่เข้าใจบ่ห้ามพูด
เอาไม่ยังเหรอ
ยังไง
โอ้ยบ่ได้เว้ามันสิหัก
มันเป็นจังไหน
มันแน่นขึ้นแน่นขึ้นบ่มีมองออกคือโคตรคือแก๊สดีๆมัน
จังไหนล่ะที่ไหน
โอ้ยเว้านำเนี่ยข่อยบ่เว้าได้แล้วข่อยสิคอยเปดอกเบี้ยอะไรน้อย
ให้เว้าอยู่แต่บ่ให้เว้าเวลานี้
คือจังว่าห้ามพูดว่าท่าน
โอ้ยห้ามก็หมายความว่าบ่ให้เว้าสวนกันท่านนี้จะนี่
แม่นแม่น
โอ้ย ก็สิฮู้ภาษาเขมรเนื่องจากว่าลูกสาวข่อยเนี่ยเรียนจบมาจากต่างประเทศ
โอ้สวิตเซอร์แลนด์
นิวยอร์กอเมริกา
ออสเตรเลีย
ได้รับใบประกาศมาจากวิทยาลัยบันเตียนเมียนเจยจังหวัดศรีโสพลประเทศกัมพูชา
เขมรนี่
ประเทศเขมรนี่นะประเทศกัมพูชา
ถ้าคือก็มาคุย
มันบ่แม่นคุยประเทศเขมรก็ถือว่าประเทศนอกคือกันนี่ก็ได้ใกล้ๆเนี่ยดีบ่ต้องเสียค่าเครื่องบินไปเรียนดีนั่งรถสองแถวออกไปก็ได้
ไปทางใด
โย่ไปต่างประเทศต้องไปทางที่เขาเปิดให้นะเว้ย
เปิดบนใดฮะนี่
โอ้ยอันนี้ก็ไป800ประเทศยังมาเปิดป้องเลยขามเขาพระวิหารไปหันที่
มึงขามไปแค่ที่คาบคอมึงเหรอ
แม่มกว่าที่อยู่ในป่าใน
แม่นแม่นงูหลกเสียงเนาะ
ตาหิบ บ่หูจักหูจักเถอะเว้าห่วย
ยัง
ทางที่เขาเปิดไปเขมรก็ได้แก่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ออกจากอรัญก็ไปปอยเปต
เอาคือให้ลูกไปเล่นกับผีก็เปลี่ยนนั่น
คือใจกล้าแถววะ
อีหยังอีก
เจ้าตัวละ
ไปมือแล้วจักเถียว
ให้ลูกนั่งสองแถวไปปล่อยเป็ดทุกเศร้าว่าท่าน
เมืองปอยเปตปักตาหิบ
โอ้เมือง
อ๋อ
เมืองไง
แสดงว่าลูกสาวบอกเขมรเป็น
ฟังเป็นพร้อม
ขสันขอยืมเลยพอ เอามาแปลภาษาเอาจอยฟังในภาษาเครียดเท่านั้นบ่เศร้าเดี๋ยวสิมีเรื่องมีเล่ากัน
ขอบคุณหลายๆพี่
ได้เลย
ขอยืมเนี่ย
อาหมวยเอ้ย
ตัวคนจีนตัวนี้
มาหาเตี๋ยแล้ว
เอาเสีย
ไลน์แม่แม่ come on please ไว้ในอีละ
เอาแน่ เว้ยคือหลายมาแน่โอ้จอยจอยผู้สาวมายิ้มยิ้ม
เอามากับมาตัว
เราเลยว่าจะบอกเขมรเป็นแล้วมาแปลให้แน่
เราบอกหนูฟังมาค่ะสิแปลให้
เออบอกให้หลานฟัง
บอกสิแตกตีกันมาแล้วไปรถ
จะไม่เป็นหมอมวย
สร้างเว้ย
เออเอา
มันเป็นจังซี่ได้ละพอถามมันว่าเฮ้ยตัวนี้มาแต่ไสซ้ำนี้
ขมัดโบปีขแม่มา
น่า
เพิ่นว่าเพิ่นมาแต่เขมรค่ะ
ฮะ
ขะแม่ก็แปลว่าเขมร
เอาบ่แม่นว่าจะใส่พิษแม่หรอกติ
บ่ค่ะ
บ่ได้ด่าบ่ได้ด่า
บ่ได้ด่า
ว่าแม่ข่อยเหม็นคุยเห็นหยังไง
เนี่ยผู้เฒ่าเว้ย
ขแม่เมนกุ้ยมาทะใหญ่
คำนี้ก็แปลว่าเขมรบ่แม่นซวยค่ะ
แน่เขาบ่ได้ด่าอีก
บ่ได้อีกเออจะไปว่าเขาสวยเขาว่าเขาบ่แม่นสวยเขาเขมร
มาท่าเตะท่าต้อยขนาด
เออเนี่ย
มาบรรทาเจ้าเต้มา
ลองเบิ่งบ่ล่ะ
แน่
เพิ่นบอกว่าผมบ่ได้เว้าจักซั่นดอก
คำที่ว่านั่งอยู่บ้านสิไปยองยองตีนี่ไหม
บ่ได้ว่านั่งอยู่บ้านค่ะ
ฮะ
เพิ่นว่าบ่ได้เว้าจักซั่น เพิ่นเว้าเขมรเพิ่นบอกว่าขมันมานทาเจ้าเต้
โอ้บ่มานั่งอยู่บ้านหรอกติ
บ่ค่ะ
เขาเว้าดีหมด
บ่ได้อีก
บ่ดีเบิดเลยค่ะ
เว้ย
โอ้ยบอกงอกลวงทงเอ้ย สิลอยกูเสียคนย้อนมันนี่แม่
เออ
ปะนั้นก็จบสูงแต่เพิ่นก็ค่อยสิลงเสียมันนี่ว่า
เออ
จบปบวบ่ได้วุฒิเพิ่นน่ะ
พูดแล้ว
ย่อมาจากไสบุ
ย่อมาแต่ใส่เอาปบวอันเจ้าผู้ไปเฮียนน้ำกันนั่น
ย่อมาจากไปบ่ไหว
ไม่ซุ่มลบโรงเรียนตัวสนี่
ขอโทษเขา
ขอโทษเขา
บ่
บ่มันได้มือซะผูกเสี่ยวกันไปใส่มันแล้วฉันเจ็บใจ
ผูกเสียจังไหนบอกกันบ่รู้เรื่องแม่น
ใส่ภาษาใบ
เออใส่ภาษาใบ
เพื่อนกัน
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
I love you
เบิ่งเบิ่งเรื่องเลยเฮ้ยตัวของเฮานี่เป็นเพื่อนกันเอามันเข้าใจอยู่ตัวนี้ <laughs> คือดีแต่ว่าบอกกันบ่รู้เรื่องกันสร้างห่วงมาหันขอโทษขออภัยถือว่าเป็นหมู่เป็นพวกกัน
เออ เออแมน
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขาไปพุ่นกินเหล้ามาพี่ดมกระป๋อง
เออ
<laughs> ตึก
นี่
ดาราไทยราชาเสียงทองก็ไทยลูกเลย
เออใส่หัวมากกล้องหน่อยๆ
หน่อยเอาแว่นขยายมาดู
เออเออแม่นโอ้ย ห่วย
ว่าเฮ็ดแห้งตายมึงแท้
เสี่ยวกันบ่ยังหรอกลึงแกนกันแล้ว
เรื่องแกนเกิดหัวตำแปดมันหัวแตกกูตัว
งามเถาะบ่เป็นหยังดอก
เรื่องก็บ่เป็นแต่เฮ็ดดอก
เอาบักตาหีบเอ้ยบ่มีไม้ก็บ่ใส่บาด
สุกหัวด่วนไว้หลด
โอ้ยเว้าใส่กระบอกมัน
มันบ่แม่นหัวเล็กเล็กน้อยเว้ากันผู้ใหญ่คุยกันว่า
โอ้ย โอ้ย กูอายแต่เห็น
เจ้าเห็นบ่ แต่เล็กตัวมันเนาะ
เออเศร้าว่าโอ้ยงอใส่กระบอกมันนั่นเว้ย
เว้าหยัง
เว้าใส่กระบอกมันก็ยังเว้ย เว้ย
ถ้าพ่อเสียงกูไปใส่วะ
โอ้ย
เอามาทำไมละไม่นั่น เสียงมาอย่างในถุงพุ่นนั่นนี่
บ่ได้เสียงมือคนตัวนี้
จอยไหมไหม
เอาไหม
ยายข่อยหูว่าไม่นำบ่ได้กูตบบ่ยั้งมือได้บาดเนี่ย
เออเอา
มาอยู่พี่ค่ะ
เออฉันเอาไว้หั่นล่ะซั่น
คือรวยหนีไว้เถอะล่ะ
รวยอีหยัง
ใส่ว่าสิตบเขาคือบ่กล้าตบซ้ำ
ว่าบ่เหิง
ว่างั้นดิ
บ่บ่ได้ว่านะ
บ่ได้ว่าจะได้กูได้ยินเต็มหูพี่น้องก็ได้ยินหมด
เออ
ไม่ใส่สิตบว่าซั่นว่า
ไม่ตกอยู่ในมือผู้ใดสิดอก
นั่นแหละ
ฮะตกหรือตบเด้
ตก
ห่วยฟังผิดดิซั่นตกจังได๋เอ้า
ตกจากมือข่อยไปอยู่มือเจ้า
เออ
ข่อยอย่ามันตกไปอยู่มือผู้ร้ายขโมยอย่ามันสูญหายเพราะหัวตกอยู่มือไทยเดียวกันก็เลยบอกว่าเอาไว้ให้ละ
เออ เออ
อ๋อฟังผิด
เออ เนี่ยเอาไปก็บ่
ขอโทษขอโทษครับ
เนี่ยเรียนเอาไม่ไปบ่บอกกันเว้ยผู้ใดที่หูเรื่องหูแล้ว
บอกไว้เนาะ